สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมจารย์แมวกับเดิมครับ วันนี้ครับหน้าทางจารย์แมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบให้ถึง หก คู่เหมือนเดิมนะเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube กับเดิมครับก่อนอื่นคำนะมาดูผลงานครับเมื่อวานหน้าทาง YouTube กันก่อนครับหกคู่ที่ทางจารย์แมวได้ให้ไว้นะคู่แรกครับเป็นหน้าของบอลไทยลีกครับนะก็เป็นหน้าของราชบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบหน้าของนครราชสีมา เอฟ ซี ครับคู่ที่ทางจารย์แมวคำนาให้ต่อหน้าของราชบุรี เอฟ ซี ครับที่ราคาที่หนึ่งลูกนะจบเก้าสิบทีครับทางราชบุรีเก็บใช้ที่สี่ตัวศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำไปครับส่วนคู่ที่สองที่ให้ไว้ครับนะเป็นหน้าของบอลเจลีกครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างอุระวะเรดนะครับนะเปิดบ้านพบหน้าของ เอฟ ซี โตเกียวครับคู่นี้ทางจารย์แมวก็ให้ลองหน้าของ เอฟ ซี โตเกียวนะที่ราคาที่ครึ่งลูกครับจบเก้าสิบทีครับนะทาง เอฟ ซี โตเกียวเอาชนะได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับส่วนคู่ที่สามครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นหน้าของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นหน้าของเวสต์แฮมครับเปิดบ้านพบหน้าของเชลซีครับคู่นี้ทางจารย์แมวก็ให้ต่อหน้าของเชลซีนะที่ราคาที่ครึ่งลูกครับจบเก้าสิบทีทางเชลซีเอาชนะได้ที่สามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับส่วนคู่ที่สี่ที่ให้ไว้ครับนะก็เป็นด้านของคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านพบด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ทางจารย์แมวครับนะก็ให้ลองที่เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับนะที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบทีครับนะก็เสมอไปครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินครึ่งหูไปนะส่วนคู่ที่ห้าที่ให้ไว้ครับนะก็เป็นด้านของบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีครับเป็นด้านของเบรเมนครับเปิดบ้านพบด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้ทางจารย์แมวครับนะก็ให้ลองด้านของเบรเมนครับที่ราคาที่ลูกครึ่งนะจบเก้าสิบทีครับทางบาเยิร์นเอาชนะได้ที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็เสียเต็มกันไปครับส่วนคู่ที่หกที่ให้ไว้ครับนะก็เป็นด้านของยูเวนตุสครับเปิดบ้านพบด้านของนาโปลีครับคู่นี้ทางจารย์แมวก็ให้ต่อด้านของยูเวนตุสที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบทีครับนะก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็เสียครึ่งหูไปนะสรุปหกคู่ที่ให้ไว้ครับนะก็เป็นการเข้าวินถึงสี่คู่ครับนะก็เสียแค่สองคู่เท่านั้นครับหากบวกลบครับนะก็ยังพอได้ค่าข้าวค่ากาแฟครับก็ต้องขอแสดงความดีครับสำหรับ เอฟ ซี หน้าทาง YouTube กันด้วยนะครับส่วนหน้าผลงานเมื่อวานนะครับนะในกลุ่ม วี พี ครับทางจารย์แมวครับก็ให้ตัวเต็งไปสองคู่ครับนะสรุปแล้วครับก็กินเต็มไปหนึ่งคู่ครับนะก็เสียครึ่งหูไปหนึ่งคู่ครับคู่ที่กินเต็มครับนะเป็นด้านของคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านของด้านของแมนยูนะคู่นี้ครับทางจารย์แมวครับก็ลองด้านของคริสตัลพาเลซที่ราคาที่ครึ่งลูกครับจบเก้าสิบทีก็เสมอไปที่ศูนย์ประตูศูนย์ครับส่วนคู่ที่สองที่เสียครึ่งครับนะก็เป็นด้านของบอลกาโซซีอาร์ครับเป็นด้านของยูเวนตุสครับเปิดบ้านพบด้านของนาโปลีครับคู่นี้ทางจารย์แมวก็ให้ต่อด้านของยูเวนตุสครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบนาทีครับนะทางยูเวนตุสครับเสมอทางด้านของนาโปลีไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคู่นี้ก็เสียครึ่งหัวไปครับหากบวกลบแล้วครับนะก็ยังพอได้ค่าข้าวค่าแฟครับก็ต้องขอแสดงความดีครับนะสำหรับสมาชิกในกลุ่ม วี พี กันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ทางจารย์แมวมาจัดให้ใหม่นะสำหรับวันนี้ก็พิเศษสุดครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มน้ำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางจารย์แมวครับตอนนี้ในกลุ่ม วี พี ของทางจารย์แมวก็ให้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี เลยครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทางจารย์แมวจะทิ้งไลน์ของคำนาอยู่ใต้คอมเมนต์ครับคำนาของ แอท เจ เอ็ม ตามด้วยแปดสี่ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้านะ เจ เอ็ม ตามด้วยแปดสี่ตัวครับใครสนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ครับหรือใครสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะ สำหรับวันนี้ครับก็มีกิจกรรมนะครับนะให้ร่วมสนุกกันด้วยครับนะก็เป็นด้านของกิจกรรมทายผลสกอร์ครับคู่ที่เปิดให้ทายกันนะครับนะก็เป็นด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านพบด้านของอาร์เซนอลนะรายการทายสกอร์ครับเพียงแค่พิมพ์คำตอบใต้คอมเมนต์ครับแล้วก็แคปรูปส่งให้ทางจารย์แมวหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะสำหรับใครที่ทายถูกครับทางจารย์แมวจะมีเครดิตฟรีแจกให้ครับหนึ่งร้อยบาทไม่อั้นนะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์หน้าทางจารย์แมวฝากเพื่อนพี่คนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามจารย์แมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้จารย์แมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับก็ด้านของบอลเจลีกครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างฟาร์มเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับเตรียมเปิดบ้านพบด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับคู่นี้ครับนะกำการแต่ช่วงเวลาสี่โมงครึ่งของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ได้เฮฟเฮของทั้งสองทีมกันก่อนครับวันนี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดที่การครับทางฟาร์มเฟเฟ่เก็บชัยที่สามนัดครับเสมอมาที่สองนัดครับให้เหลือทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเก็บชัยถึงห้านัดกันนะผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็ผลงานเกมในลีกของเองครับก็เป็นด้านของฤดูกาลนี้นะแต่ว่าเป็นเลกแรกครับเป็นด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเอาชนะได้ที่สามประตูต่อสองนะมาครับแล้วก็ได้ผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็เลยทางเจ้าบ้านอย่างฟาร์มเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับผลงานของเขาชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มยังดูตุ้มๆดอยอยู่ครับห้าเกมหลังสุดที่การที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับแพ้ไปสองนัดเสมอไปหนึ่งเกมนะผลงานเกมล่าสุดของเราครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอล เอ ซี แอล ครับนะพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะของคายา เอฟ ซี ไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนการทัวร์ของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับเสียไปถึงสามนัดเจ้าไปหนึ่งเกมเหมือนกันนะสำหรับผลงานเกมในบ้านชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มก็ยังดูดุ้มๆดอนอยู่เหมือนกันครับเพราะห้าเกมหลังสุดที่การที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสามนัดนะตอนนั้นกรรมการแพ้ไปถึงสองนัดด้วยกันครับแถมในการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับตอนนั้นกรรมการเสียไปถึงสามนัดเจ้าไปหนึ่งเกมกันนะก็บอกในการลงทุนช่วงนี้ครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางฟาร์มเฟเฟ่ครับผมมองว่าค่อนข้างย่ำแย่สุดๆเลยครับนะครับแล้วก็ด้วยผลงานของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับนะอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับนะฟอร์มไม่ค่อยดีครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงสองนัดนะที่เหลือกรรมการแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันครับการบอกสามเกมหลังสุดนะครับนะทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับไม่สามารถเก็บชัยได้เลยนะผลงานเกมล่าสุดในลีกครับก็เปิดบ้านแพ้หน้าของเกียวโตเซงก้าไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงสองนัดครับเสียไปถึงสามนัดด้วยกันครับสำหรับผลงานในเกมเยือนชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มก็ย่ำแย่ลงครับนะเนื่องจากสองเกมหลังสุดที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ทั้งสองนัดนะแถมงานเกมล่าสุดครับเป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอล เอ แอล ซี ครับพวกเขาก็บุกแพ้ด้านของกวางจู เอฟ ซี มาถึงเจ็ดประตูต่อสามครับส่วนการทุนของเขาในห้านัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินที่สามนัดครับเสียไปถึงสองนัดด้วยกันนะการบอกในการลงทุนชั่วโมงนี้ครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับผมก็ยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ ส่วนด้านของตับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างฟาร์มเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไปแล้วสามสิบนัดครับเป็นการเก็บชัยที่สิบห้านัดครับเสมอไปสิบเอ็ดนัดแพ้ไปสี่เกมเท่านั้นนะได้มาถึงห้าสิบห้าประตูเสียเพียงสามสิบประตูมีห้าสิบหกคะแนนครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดครับก็แข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดนะครับนะเป็นการเก็บชัยที่สิบสองนัดครับเสมอไปห้านัดแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสองเกมนะได้ไปที่สี่สิบเก้าประตูเสียไปสี่สิบสี่ประตูมีสี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ ส่วนหน้าของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างฟานเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับเปิดมาต่อที่ครึ่งครบลูกครับราคาสูงต่ำครับเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับดูจากเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะอาจจะสูงไปนิดครับแต่ต้องพูดตามตรงครับนะฟานเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับนะพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบอยู่ครับนะเนื่องจากเขาได้เล่นเกมในบ้านครับบอกผลงานเกมในลีกครับนะเฉพาะเกมในลีกครับต้องบอกว่าเขาครับนะไม่แพ้ใครมาถึงแปดนัดติดต่อทุกการครับแถมผลงานเกมในบ้านครับนะก็สามารถทำเงินได้ถึงสี่นัดติดต่อครับแต่บอกฟอร์มร้อนแรงมากๆนะสี่เกมแล้วครับนะที่พวกเขาครับไม่แพ้ใครเกมในลีกมาถึงสี่นัดติดต่อครับหลังจากทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับที่ผลงานช่วงนี้ครับนะฟอร์มยังดูดุ้มๆดอนอยู่ครับสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับเป็นการแพ้ไปถึงสามนัดครับยิ่งผลงานเกมเยือนครับนะก็ไม่สามารถเก็บชัยถึงสองนัดติดต่อแล้วครับดูแล้ววันนี้ครับนะขอกลับฟันครับต่อที่เจ้าบ้านอย่างฟานเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับที่ราคาที่ขึ้นครบลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็เป็นบอลของบ้านเราครับเป็นด้านของบอลไทยลีกนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเดินสนามแพทสเตเดียมครับต้อนรับการเยือน บี จี ปทุมครับคู่นี้กำการแต่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ด้านเฮดเฮดของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดที่การครับทางการท่าเรือเก็บชัยที่สามนัดครับนะส่วนทางทีมเยือนอย่าง บี จี ปทุมครับเก็บชัยถึงเจ็ดนัดด้วยกันครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยครับวันที่ยี่สิบสองเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะเป็นด้านของ บี จี ปทุมครับเอาชนะได้ที่สองต่อหนึ่งครับก็มองว่าเฮดเฮดของคู่นี้ครับนะเจอกันชั่วโมงหลังครับแต่เป็นด้านของ บี จี ปทุมครับทำผลงานได้ดีกว่านะมาครับแล้วก็ได้ผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สองนัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งเกมนะสามเกมหลังสุดในลีกครับนะถือว่าฟอร์มค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะของสุโขทัย เอฟ ซี ที่สี่ประตูต่อหนึ่งบุกไปเสมอด้านของราชบุรีครับนะที่สองประตูต่อสองแล้วก็เกมล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่สามนัดครับจะเอาไปหนึ่งนัดเสียเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะ ส่วนด้านผลงานเกมในบ้านครับนะต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆครับนะของการท่าเรือครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึงห้าเกมติดต่อทุกรายการเลยครับเป็นการเก็บชัยถึงสี่นัดครับเสมอไปเกมเดียวนะแถมการลงทุนกับเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงห้านัดติดต่อครับเรามองในการลงทุนช่วงนี้ครับนะของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับผมมองว่าค่อนข้างทำเงินสุดๆเลยครับมาครับแล้วก็ได้ผลงานของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่าง บี จี ปทุมครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยที่สองนัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปเกมเดียวนะผลงานชั่วโมงหลังครับนะเฉพาะเกมลีกครับถือว่าฟอร์มข้างร้อนแรงครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับในการเก็บชัยสองนัดเสมอไปหนึ่งเกมนะก็มีเปิดบ้านเอาชนะของเชียงรายยูไนเต็ดที่สองประตูต่อศูนย์บุกไปถล่มด้านของขอนแก่นยูไนเต็ดที่สามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอด้านของหนองบัวพิชไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับเสียเพียงสองนัดเท่านั้นครับ ส่วนหน้าผลงานเกมเยือนชั่วโมงนี้ครับนะก็ถือว่าฟอร์มข้างใช้ได้นะ ห้า เกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาแพ้ไปเกมเดียวครับดังนั้นก็เป็นการเก็บชัยได้ถึง สาม นัดครับนะเสมอไปหนึ่งเกมครับแต่เป็นการลงทุนของเขาใน ห้า นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะเขาสามารถทำเงินได้ถึง สี่ นัดครับเสียเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับการบอกในการลงทุนชั่วโมงนี้ครับนะของทางบีจีปทุมครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไปแล้ว หก นัดนะครับนับเป็นการเก็บชัยที่ สี่ นัดครับเสมอไป สอง เกมเท่านั้นครับได้มาถึง สิบหก ประตูเสียเพียง หก ประตูมี สิบสี่ คะแนนนะครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่าง บีจีปทุมครับพวกเขาอยู่อันดับที่ หก ครับก็แข่งไปแล้ว หก นัดครับนะเป็นการเก็บชัยได้เพียง สาม นัดครับเสมอไป หนึ่ง นัดแพ้ไป สอง เกมด้วยกันครับได้มาที่ สิบ ประตูเสียไป เจ็ด ประตูมี สิบ คะแนนนะครับส่วนหน้าของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างท่าเรือครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาสูงต่ำครับเปิดที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งครับ วันนี้ครับหน้าทางการท่าเรือ เอฟ ซี ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของเสียงเชียร์นะส่วนหน้าผลงานชั่วโมงนี้ครับนาก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ครับโดยเฉพาะเกมในบ้านครับนาถือว่าเป็นจุดขายของทางการท่าเรือ เอฟ ซี เลยครับเพราะห้าเกมแล้วครับนาที่พวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับเสมอเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะทำเรื่องของการลงทุนของพวกเขาใน ห้า นัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง ห้า นัดติดต่อแล้วครับหลังจากทีมเยือนครับนะอย่างบีจีปทุมครับถ้าเรามาดูผลงานในเกมเยือนครับนะพวกเขาครับเก็บชัยได้เพียง สาม นัดครับดังนั้นก็เป็นการเสมอไป หนึ่ง นัดแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะแถมในการลงทุนของพวกเขาใน สาม เกมหลังสุดนะครับนะของทางบีจีปทุมครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง สอง นัดครับเสียไป หนึ่ง นัดด้วยกันนะดูแล้ววันนี้ครับนะว่าจากเรื่องของการลงทุนครับวันนี้ขอกัดฟันคำนาต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ สาม กันนะครับนะก็บินไปที่อังกฤษครับก็จะบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตะประสนามไอแฮสสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้กำการเตะกันช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ได้เฮเฮของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันใน สิบ ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางแมนซีเก็บชัยได้ถึง เจ็ด นัดครับเสมอมาที่ สอง นัดครับนะส่วนทางอาร์เซนอลครับเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นงานเกมในลีกของเองครับแต่ว่าเป็นฤดูกาลที่แล้วนัดที่สองนะทั้งสองทีมครับก็เสมอมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็ได้ผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับและทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานของเขาใน ห้า นัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยถึง สี่ นัดเสมอไป หนึ่ง เกมนะสามเกมหลังสุดในลีกครับนำมีเปิดบ้านถล่มด้านของอิปสวิชทาวน์ที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งบุกมาทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะของเบรนท์ฟอร์ดไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของเขาใน ห้า นัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่ สาม นัดครับเสียเพียง สอง นัดเท่านั้นนะ ส่วนผลงานเกมในบ้านของเราครับนะต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆนะของทางแมนซีครับห้าเกมแล้วครับนะที่พวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับทุกรายการนะเป็นการเก็บชัยได้ถึง สี่ นัดเสมอเพียง หนึ่ง เกมครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาใน ห้า นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง สอง นัดครับเสียไปถึง สาม นัดด้วยกันนะ ก็มองว่าในเรื่องของการลงทุนเฉพาะเกมในบ้านของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับมาครับแล้วก็หน้าผลงานของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างอาร์เซนอลครับผลงานของเขาใน ห้า นัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับว่าเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง สาม นัดครับนะเสมอไป สอง เกมครับสามเกมหลังสุดในลีกครับนะมีบุกมาชนะด้านของแอสตันวิลล่าที่สองประตูต่อศูนย์มีเปิดบ้านเสมอด้านของไบรตันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและเกมล่าสุดครับบุกมาชนะด้านของสเปอร์ได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเขาใน ห้า นัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้เพียง สอง นัดครับเสียไปถึง สาม นัดด้วยกันนะส่วนหน้าผลงานในเกมเยือนชั่วโมงนี้ครับนะก็ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆครับห้าเกมแล้วครับนะที่เขายังไม่แพ้ใครครับนะทุกรายการครับในเกมเยือนนะเป็นการเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับเสมอเป็นหนึ่งเกมครับส่วนการลงทุนของเขาใน ห้า นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงสามนัดครับเสียไปถึงสองนัดด้วยกันนะการบอกในการลงทุนช่วงนี้ครับของทางอาร์เซนอลครับผมก็ยังมองห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งแล้วสี่นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ทั้งสี่นัดครับได้มาถึงสิบเอ็ดประตูเสียเพียงสามประตูเท่านั้นมีสิบสองคะแนนนะส่วนหน้าของอาร์เซนอลครับนะพวกเขาก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับอยู่อันดับที่สองนะก็แข่งไปแล้วสี่นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ที่สามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดยังไม่เคยแพ้ครับได้ไปที่หกประตูเสียเพียงหนึ่งประตูมีสิบคะแนนนะครับส่วนหน้าของความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนนะครับนะก็มีหน้าของนาธานอาเก้ครับกับหน้าของออสการ์บ๊อบนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถทีมได้ครับส่วนหน้าของอาร์เซนอลครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงห้าคนเลยครับตัวหลักก็มีหน้าของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับนะกับหน้าของโทมิยาสุครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถทีมได้ครับส่วนหน้าของแผนการเล่นของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเฮดโค้ชอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยใช้สองตัวรุกครับนะเป็นหน้าของฟิลโฟเดนคู่หน้าของเบร์นาโดซิวาครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับน่าจะใช้ตัวเดิมครับอย่างเอลิงเบลฮาแลนด์คอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของอาร์เซนอลครับนะเฮดโค้ชอย่างมิเกลอาร์เตต้าครับน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมเหมือนกันครับในระบบ สี่ สาม สาม ครับเดี๋ยวจะมีสามกองหน้าครับนะเป็นหน้าของโบโยซาก้าครับมีหน้าของไคฮาวเวิร์ดครับอีกคนจะเป็นหน้าของกาเบรียลมาติเนลลี่นะน่าจะเป็นสายตัวนี้ครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนหน้าของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาสูงต่ำครับนะเปิดที่สองครึ่งควบสามครับ ดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับนะส่วนตัวมองว่าสูสีกันสุดๆนะครับนะผมคิดว่าราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะค่อนข้างเล่นยากครับวันนี้ทางจารย์แมวขอหนีไปทางด้านของราคาสูงต่ำนะคู่นี้ครับนะต้องบอกว่าชั่วโมงหลังครับนะเจอกันนะครับนะทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะครับส่วนมากครับนะก็ทำได้เยอะสุดแค่สองประตูครับนะก็เห็นได้ชัดในสามเกมหลังสุดครับมีเสมอกันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็มีเสมอกันมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วเกมล่าสุดอาร์เซนอลเอาชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็เห็นได้ชัดนะครับนะว่าสามเกมหลังสุดครับประตูไม่เคยเกินสามลูกเลยนะวันนี้ราคาสูงต่ำครับก็เปิดที่สองครึ่งครบสามครับผมคิดว่าคู่นี้ครับนะน่าจะเฉือนชนะกันไปครับวันนี้ขอกลับฟันครับให้ไปที่สกอร์ต่ำครับนะที่ราคาที่สองครึ่งครบสามครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สี่กันนะครับนะก็บินไปที่เยอรมนีครับเป็นด้านของบุนเดสลีกาเยอรมนีครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทครับนะแต่ประสาม เอ็ม เอส พี Arena ครับต้อนรับการเยือนดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้กำการเตะช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็หน้าเฮดเฮดของทั้งสองทีมกันก่อนครับวันนี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดท้ายการนะครับนะทางเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทครับเก็บชัยที่สี่นัดครับเสมอมาที่หนึ่งนัดครับที่เหลือเป็นด้านของดอร์ทมุนด์นะครับนะเก็บชัยที่ห้านัดด้วยกันครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นผลงานเกมในลีกของตัวเองครับก็วันที่เจ็ดเดือนสี่ในปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะกำลังของสตุ๊ตการ์ทครับสามารถบุกชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็บอกเฮดเฮดคู่นี้ครับนะชั่วโมงหลังครับจะเป็นด้านของสตุ๊ตการ์ทครับทำงานได้ดีกว่านะมาครับแล้วก็ได้ผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็เลยทางเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปเกมเดียวนะหนึ่งเกมที่แพ้ครับก็เป็นด้านของการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะรอบกรุ๊ปสเตจครับที่เขาแพ้ด้านของเรอัลมาดริดมาที่สามประตูต่อหนึ่งครับแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นนะครับนะพวกเขาครับก็ไม่แพ้ใครเกมในลีกครับมาถึงสองนัดติดต่อแล้วนะส่วนการลงของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำงานที่สามนัดครับเสียเพียงสองนัดเท่านั้นครับสำหรับผลงานเกมในบ้านช่วงนี้ครับนะต้องบอกฟอร์มแข็งแกร่งมากๆครับห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับทางสตุ๊ตการ์ทไม่เคยแพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับเสมอไปหนึ่งเกมนะแถมเป็นการทวงของเขาในห้านัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับเขาสามารถทำงานได้ถึงสามนัดครับเจ้าไปหนึ่งนัดเสียเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะเราบอกในการลงทุนช่วงนี้ครับของทางสตุ๊ตการ์ทครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ มาครับแล้วก็ได้ผลงานของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างดอร์ทมุนด์ครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะก็ต้องบอกฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันครับห้าเกมหลังสุดพวกเขายังไม่เคยแพ้ครับเป็นการเก็บชัยถึงสี่นัดครับเสมอเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นนะสามเกมหลังสุดนะครับนะก็มีเสมอด้านของเบเมนที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับมีเปิดบ้านถล่มด้านของไฮเดนเฮลที่สี่ประตูต่อสองและเกมล่าสุดครับเป็นด้านของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะพวกเขาก็สามารถบุกไปถล่มด้านของคลับบรูกได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนการตัวของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเราสามารถทำงานได้ที่สามนัดครับเสียเพียงสองนัดเท่านั้นนะ ส่วนหน้าผลงานในเกมเยือนชั่วโมงนี้ครับนะก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับนะสี่เกมหลังสุดครับทางดอร์ทมุนด์ก็ยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับเป็นการเก็บชัยได้ที่สามนะครับเสมอไปหนึ่งเกมเท่านั้นครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงสองนัดครับเสียไปถึงสามนัดด้วยกันนะการมองในการลงทุนชั่วโมงนี้ครับนะเฉพาะเกมเยือนทางดอร์ทมุนด์ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับก็แข่งไปแล้วสามนัดครับเป็นการเก็บชัยเพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งเกมนะได้ไปที่เจ็ดประตูเสียไปเจ็ดประตูมีสี่คะแนนนะครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับนะพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไปแล้วสามนัดนะครับนะเป็นการเก็บชัยได้ที่สองนัดครับเสมอไปหนึ่งเกมนะได้ไปถึงหกประตูเสียเพียงสองประตูมีเจ็ดคะแนนนะครับส่วนหน้าความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางสตุ๊ตการ์ทครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงสี่คนครับตัวหลักนะครับนะจะเป็นด้านของกองหลังครับนะเป็นด้านของสเตติอูครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถทีมได้นะ ส่วนด้านของดอร์ทมุนด์นะครับนะวันนี้พวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับก็เป็นด้านของกองกลางนะเป็นด้านของจีโอวานนี่เลน่าครับที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของแผนการเล่นของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทครับคาดว่าเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมในระบบ สี่ สี่ สอง นะโดยจะมีคู่กองหน้าครับนะเป็นด้านของเดนิสอุนดาฟครับนะคู่ด้านของเอมาดินเดมิโลวิชครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของดอร์ทมุนด์นะครับนะคาดว่าเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมเหมือนกันครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมีสามตัวรุกครับนะเป็นด้านของรอนเยลมาเล่นครับมีด้านของจูเลียนบันนะอีกคนจะเป็นด้านของอาเดเยมี่ครับส่วนกองหน้าเป้านี่ครับนะจะใช้ตัวเดิมครับนะอย่างเซลูซูราซี่คอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทนะครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับวันนี้ครับนะทางสตุ๊ตการ์ทครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของเสียงเชียร์ครับนะส่วนหน้าของผลงานโดยรวมทั้งสองทีมครับนะอาจจะเป็นหน้าของดอร์ทมุนด์ครับทำผลงานได้ดีกว่าครับนะเพราะสามเกมหลังสุดนะครับในลีกครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยที่สองนะครับเสมอไปหนึ่งเกมนะต่างจากทีมเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ทครับนะที่สามเกมหลังสุดในลีกครับนะเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับนอกนั้นกรรมการเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งเกมนะแต่ต้องบอกว่าครับนะทางสตุ๊ตการ์ทครับพวกเขามีจุดขายอยู่ครับนะคือเกมในบ้านครับต้องบอกว่าสิบเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับแถมในเรื่องของการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับในสิบเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงเจ็ดนัดครับเสียเพียงสามนัดเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่าทางสตุ๊ตการ์ทครับนะถ้าได้เกมในบ้านครับนะพร้อมเจอกับทุกทีมครับบอกว่าเฮดเฮดที่คู่เจอกันชั่วโมงหลังครับนะก็ต้องบอกว่าทางสตุ๊ตการ์ทนะครับนะทำผลงานได้ดีกว่าครับก็เห็นได้ชัดนะครับนะว่าฤดูกาลที่แล้วครับนะทางสตุ๊ตการ์ทครับสามารถเอาชนะของดอร์ทมุนด์ได้ทั้งไปทั้งกลับนะโดยแล้ววันนี้ครับขอกลับฟันครับต่อหน้าของสตุ๊ตการ์ทเจ้าบ้านครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ห้ากันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลเกาโซ ซี อาร์ ครับนะก็จะบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับนะประจำลีกกาโซ ซี อาร์ ครับก็เป็นทางเจ้าบ้านครับนะอย่างอินเตอร์มิลานครับเตรียมเปิดสนามซูเซเป้เมอัสซ่าครับต้อนรับการเยือนเพื่อนร่วมเมืองอย่าง เอ ซี มิลานครับคู่นี้กรรมการแต่ช่วงเวลาตีหนึ่งสี่ห้าของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็เรื่องเฮเฮของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดด้วยการครับนะทางอินเตอร์มิลานครับเก็บชัยถึงเจ็ดนัดครับเสมอมาที่หนึ่งนัดครับนะส่วนทาง เอ ซี มิลานเก็บชัยได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นงานเกมลีกของเองครับเป็นที่ ยี่สิบสามเดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะในหน้าของอินเตอร์มิลานครับสามารถบุกมาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นผลงานเกมลีกของตัวเองครับก็วันที่ ยี่สิบสามเดือนสี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับในหน้าของอินเตอร์มิลานครับสามารถบุกชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาครับแล้วก็หน้าผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สองนัดครับนะเสมอเพียงสามเกมเท่านั้นครับการบอกว่าคำนาในสามเกมหลังสุดในลีกครับนะพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับก็มีเปิดบ้านเอาทางด้านของเลเช่ที่สองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านถล่มด้านของอาตาลันต้าไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับและเกมล่าสุดครับบุกไปเสมอด้านของ เอ ซี มอนซ่ามาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะส่วนการคุยของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำงานได้ถึงสามนัดครับเสียเพียงสองนัดเท่านั้นครับ ส่วนผลงานเกมในบ้านช่วงนี้ครับนะต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆครับ ห้า เกมหลังสุดที่การที่ผ่านมาพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครครับ เป็นการเก็บชัยที่ สี่ นัดครับเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับส่วนการลงทุนของเขาใน ห้า นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับเขาสามารถทำเงินที่ สาม นัดครับเสียเพียง สอง นัดเท่านั้นนะการบอกว่าในการลงทุนช่วงนี้ครับนะของทางอินเตอร์มิลานครับผมก็ยังมอง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับมาครับแล้วก็ได้ผลงานของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่าง เอ ซี มิลานครับผลงานของพวกเขาใน ห้า นัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นครับนอกนั้นกรรมการแพ้ไป สอง นัดเสมอไป สอง เกมนะสามเกมหลังสุดในลีกครับนะต้องบอกฟอร์มยังดูดุ้นๆดอนอยู่ครับนะก็มีบุกไปแพ้ด้านของปาม่าที่สองประตูต่อหนึ่งมีบุกไปเสมอด้านของลาซิโอครับนะที่สองประตูต่อสองครับแล้วก็เกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านของด้านของ เอ ซี มินิได้ที่สี่ประตูต่อศูนย์นะก็บอกสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาในลีกครับเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับส่วนการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่หนึ่งนัดครับจะเอาไปหนึ่งนัดเสียไปถึงสามเกมกันนะสำหรับผลงานในเกมเยือนช่วงนี้ครับนะต้องบอกฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่ครับห้าเกมแล้วครับนะด้วยการที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับไม่สามารถเก็บชัยเลยนะในการเสมอไปถึงสามนัดแพ้ไปสองเกมครับแต่ในการลงทุนของเขาครับนะในสี่เกมหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาไม่สามารถทำเงินได้เลยครับในการเสียไปถึงสามนัดเจ้าไปหนึ่งเกมกันครับการบอกในการลงทุนช่วงนี้ครับนะในเกมเยือนทาง เอ ซี มิลานครับผมมองว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยนะ ส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าครับก็แข่งแล้วสี่นัดครับเป็นการเก็บชัยที่สองนัดเสมอไปสองเกมนะได้มาถึงเก้าประตูเสียเพียงสามประตูมีแปดคะแนนครับส่วนด้านของ เอ ซี มิลานครับนะพวกเขาอยู่กลางๆตารางครับอยู่อันดับที่สิบครับก็แข่งแล้วสี่นัดครับเป็นการเก็บชัยที่เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งเกมนะได้มาที่เก้าประตูเสียไปหกประตูมีห้าคะแนนนะครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับนะเปิดมาต่อที่ครึ่งครบลูกครับราคาสูงต่ำครับนะเปิดที่สองครึ่งครบสามครับดูจากราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะอาจจะสูงนิดครับแต่ต้องพูดตามตรงครับนะทว่าจากฟอร์มชั่วโมงนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับผลงานดีกว่าเยอะนะยี่ผลงานเกมในบ้านนะครับนะถือว่าร้อนแรงและแข็งแกร่งมากๆครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึงห้าเกมติดต่อด้วยกันครับเป็นการเก็บชัยที่สี่นัดนะครับนะเสมอเพียงเกมเดียวครับต่างจากทีมเยือนอย่าง เอ ซี มิลานครับนะที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับนะยังดูดุ้นๆดอนอยู่ครับโดยเฉพาะเกมเยือนครับนะพวกเขาแก้ไม่หายครับห้าเกมแล้วครับนะที่พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับในการแพ้ไปถึงสามนัดเสมอแค่สองเกมเท่านั้นนะทำเรื่องของการลงทุนของเขาครับนะในเกมเยือนครับก็ไม่สามารถทำเงินได้ถึงสี่นัดติดต่อแล้วครับโดยแล้วเป็นคำนะทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานครับค่อนข้างได้เปรียบกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานเรื่องของการลงทุนนะวันนี้ขอกัดฟันครับต่อด้านของอินเตอร์มิลานครับที่ราคาที่ครึ่งครบลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่หกกันนะครับนะก็เป็นไปที่สเปนครับเป็นด้านของบอลไลกาสเปนนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างเบเรลครับเตะประสามเดลาเกลามิก้าครับต้อนรับการเยือนบาร์เซโลนาครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ได้เฮดเฮดของทั้งสองทีมกันก่อนครับคนนี้เจอกันในสิบเกมหลังสุดด้วยกันนะครับนะทางเบลูครับเก็บชัยที่สองนัดครับทางบาร์เซโลนาครับเก็บชัยถึงแปดนัดด้วยกันครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะเป็นผลงานเกมในลีกของตัวเองครับก็เป็นด้านของฤดูกาลที่แล้วครับนะก็เป็นนัดที่สองครับทางบาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้ด้านของเบลูไปถึงห้าประตูต่อสามนะ มาครับแล้วก็หน้าผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านอย่างบีรูครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับนะถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะเป็นการเก็บชัยถึงสามนัดครับเสมอไปสองเกมเท่านั้นครับสามเกมหลังสุดในลีกครับนะมีเปิดบ้านเอาชนะของเซลตาวิโก้ที่สี่ประตูสามมีบุกส่งด้านของบาเลเซียที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและเกมล่าสุดครับบุกไปชนะของมาโยก้าได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะก็ถือว่าค่อนข้างทำเงินสุดๆครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสี่นัดครับนะเจ้าเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับส่วนด้านผลงานเกมในบ้านช่วงนี้ครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆครับทางเบลูครับนะยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสามนัดเสมอไปสองเกมนะแต่ในการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงห้านัดติดต่อแล้วครับการมองในการลงทุนช่วงนี้ครับนะของทางเบลูครับผมมองว่าค่อนข้างทำเงินสุดๆเลยครับมาครับแล้วก็หน้าผลงานของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างบาร์เซโลนาครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยถึงสี่นัดครับแพ้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะสี่เกมหลังสุดในลีกครับนะต้องบอกโชว์ฟอร์มสุดสวยครับนะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับก็มีเปิดบ้านเอาทางด้านของบินเบาที่สองประตูต่อหนึ่งบุกทางด้านของลาโยบายากาโนที่สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านถล่มด้านของบายาลิดที่เจ็ดประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมล่าสุดครับบุกทางด้านของคิวน่าได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะส่วนการทุนของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับเสียไปหนึ่งนัดเจ้าไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะสำหรับผลงานในเกมเยือนช่วงนี้ครับนะก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ครับห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บใช้ถึงสี่นัดครับแพ้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะแต่ในการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินถึงสี่นัดครับเสียเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับการบอกในการลงทุนช่วงนี้ของทางบาร์เซโลนาครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเบลูครับพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ครับก็แข่งแล้วห้านัดครับเป็นการเก็บชัยได้ที่สามนัดเสมอไปสองนัดยังไม่เคยแพ้ครับได้ที่สิบเอ็ดประตูเสียไปแปดประตูมีสิบเอ็ดคะแนนนะส่วนหน้าของบาร์เซโลนาครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งแล้วห้านัดครับเป็นการเก็บชัยได้ทั้งห้านัดนะได้ถึงสิบเจ็ดประตูเสียเพียงสี่ประตูมีสิบห้าคะแนนนะครับส่วนหน้าของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นด้านของบาร์เซโลนาครับนะบุกมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาไหลหน้าครับนะอาจจะไหลถึงครึ่งครบลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนะครับนะเปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับดูจากราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะส่วนตัวมองว่าสูงเกินไปครับนะต่อให้ทางบาร์เซโลนาครับนะพวกเขาจะได้เปรียบในเรื่องของศักยภาพของทีมไลน์อัพนักเตะนะบอกผลงานช่วงมือครับนะถือว่าค่อนข้างร้อนแรงครับแต่ต้องบอกว่าครับนะทางบาริวครับนะพวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะที่ผลงานเกมในบ้านครับนะก็ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆครับพวกเขาครับนะไม่แพ้ใครมาถึงห้าเกมติดต่อทุกรายการนะนะเป็นการเสมอไปสองนัดครับแถมสองนัดที่เสมอครับก็เป็นการเสมอหน้าของเรอัลมาดริดนะครับนะที่สี่ประตูต่อสี่ครับแล้วก็มีเสมอหน้าของแอตมาดริดนะครับนะที่สองประตูต่อสองครับก็เห็นได้ชัดนะครับนะถ้าทางเบริวครับนะเจอทีมที่เก่งกว่าครับพวกเขามักจะมีผลงานดีเป็นพิเศษนะแถมในการลงทุนของพวกเขาในห้านัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับนะพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงห้านัดติดต่อครับดูแล้ววันนี้ครับนะขอกัดฟันครับลองไปที่เจ้าบ้านครับนะอย่างเบริวครับที่ราคาที่ครึ่งครบลูกครับฟันธงก็จบแล้วครับนะหกคู่ครับที่ทางจาแมวเอามาฝากเพื่อนพี่คนครับสำหรับนั่งทาง YouTube นะสำหรับใครครับนะที่อยากจะรับตัวเต็งพีของทางจาแมวครับวันนี้ทางจาแมวจะให้เน้นไปทางคู่ไหนครับก็สามารถเข้ามาขอกันในกลุ่มได้นะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับก่อนจากไปครับนะทางจาแมวอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางจาแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ